เธอวันนี้ฉันได้ก๋วยจั๊บอีกแล้วจ้ะ จั๊บพะโล้ค่ะ มา เริ่มเลย ปรุง ใส่ทุกอย่างที่เขาให้มาจ้ะ จะบอกว่าอร่อยเลย แค่นี้น้ำปลาก็ไม่ต้องนะคะ ใส่ลงไปเลย วาง ไป คน กินอีกแล้วค่ะ เมื่อวานก่อนจับยวนวันนี้จั๊บพะโล้ เธอฉันกินเป็นอยู่3อย่างแหละตำยำจับ <laughs> ก็มันอร่อยจริงอ่ะเนาะทุกคนอากาศมันเย็นค่ะ อากาศมันเย็นๆมันต้องกินอะไรอย่างนี้แหละ วันนี้มาแบบว่าหน้าแต่งเรียบร้อยนะคะ ลองสีลิปลองชุดแล้วก็ลองทรงผม มันก็เข้ากันอยู่เด็ดล่ะ มาจ้ะเริ่มเลย อร่อยมาก อร่อยจริงๆ มีเครื่องในมีไข่ มีหมูกรอบหมูกรอบอร่อยมาก ยัมมี่ ยำยำยำ จะงอยเริ่มรำคาญแล้วจะงอย อยากลองปล่อยจะงอยดูมันจะเข้ากับหน้าไหมก็ได้อยู่คุณเนี่ย ก็ปิดหน้าเหลี่ยมได้อยู่นะว่าไป What is Gaia? ฮะโดนอะไรเนี่ย Come here มาหลังกล้องเลย ข้าวเช้าข้าวเช้า กำลังนั่งลึกเลยว่าจะกินอะไรนะพอดีแม่แพรไหมซื้อมาฝากก็เลยได้เป็นข้าวเช้าไปเลย อยู่คนเดียวค่ะกินง่ายๆนึกอะไรออกนึกอะไรบอกไม่ถูกก็ฟู้ดแพนด้าง่ายๆตอนนี้เป็นคนกินง่ายเลยค่ะมีแค่น้ำพริกผักไข่ต้มก็อยู่ได้ แจ่วพริกผงแจ่วพริกสดยังเสียผัก ก็อยู่ได้ Come here. This way. Sit down. นั่งลง เห็นปะเห็นลูกสาวฉันปะ หลายๆคนไม่ต้องดราม่านะคะว่าทำไมเวลากินต้องให้หมามานั่งเฝ้านั่งจ้องนั่งมอง ตานี่อธิบายไปแล้วคลิปที่แล้วนะคะตานี่ว่าตานี่เลี้ยงหมาเหมือนลูกนะคะเราอยู่ไหนเขาอยู่นั่นนะคะและอย่างหนึ่งตานี่ไม่ได้ให้กินอาหารตานี่อยู่แล้วนะคะเขามีอาหารของเขาเขากินแล้วก่อนตานี่จะกินข้าวนะคะ คือกาย่าน่ะมันกินยังไงมันก็กินไม่อิ่มหรอกค่ะมันเห็นเรากินมันก็อยากนำ พอดี ตานี่เลี้ยงลูกเลี้ยงหมาเหมือนลูกไงเขาอยู่ในบ้านเราอยู่ในบ้านเขาก็อยู่ในบ้านอยู่ในตรงนั้นไม่ให้กินเขาเดี๋ยวเขาก็ไป ถ้าไม่ให้เขากินเดี๋ยวเขาก็ไปเองค่ะ เริ่มจะง่อย เริ่มรำคาญจะงอยละ จะงอยก็คือนี่ค่ะจอนผมลูกผมเอียงสินะ ลองแต่งหน้าทำผมนะคะ แล้วก็ใส่ชุดอย่างเงี้ย จะลองดูว่ามันจะเข้ากับตัวเองไหมนะคะ เพราะว่าตอนนี้หนึ่งเป็นคนปล่อยผมไม่ได้แล้วทำผมตรงเรียบไม่ได้นะคะ เป็นคนหน้าเหลี่ยมพอดีถ้าเขาปล่อยผมตรงปุ๊บแบบมันเห็นโครงหน้าเหลี่ยมได้ชัดมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็เลยลอง ทำดูนะ ทุกคนคะ ถ้าอยากสวยเราต้องหาสิ่งที่แบบเกิดมาอย่างก่อน เราต้องแบบว่าหาทรงหาสุดหาทรงผมแต่งหนังอะไรที่มันเข้ากับตัวเองอะที่ทำแล้วตัวเองสวยขึ้นอะ อันนี้ก็ทำดูนะคะทำทรงผมแต่งหน้า ใส่ชุดอย่างนี้ทำผมอย่างนี้เข้ากันไหมอย่างเสียนะลองหาเบิงลองเห็ดเบิง ใช่ไหมล่ะ อร่อยมาก ไก่อะ ไก่อะโนโน กินนะ คำสุดท้ายค่ะ หมูกรอบ อร่อยมาก บ๊ายบาย บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ฝากไปกดติดตามเพจกายาด้วยนะคะ กายาลาบาดา บ๊ายบาย